ดึงดึง สวัสดีครับพบกับผมครับคุณชายชาวไร่ครับ วันนี้มา ดูไร่อ้อยครับ หลังจากที่ เอารถคูโบต้ายี่สิบเจ็ดแรงเข้าร่องไปนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับหญ้าก็เกิด เฉพาะในหัวงานนะครับ มาดูข้างในร่องอ้อยนะครับจะมีหญ้าไหมครับ ร่องก็จะลึกนิดนึงครับ เพราะว่าเอารถเข้าหลายครั้งครับ นี่ครับ แปลนนะครับไม่มีหญ้าครับ เราขึ้นลำสูงแล้วนะครับ อูทองผสมขอนแก่นครับ แล้วมาดูความห่าง ของร่องอ้อยครับว่าปลูกห่างเท่าไหร่นะครับ ที่สายที่ใช้รถคูโบต้ายี่สิบเจ็ดแรงเข้าในร่องนะครับ ความห่างระหว่างร่องครับ มาดูกันครับ ครับ ตลับเมตรครับกำลังดึงตลับเมตรครับ นี่ครับ แปดนะครับระหว่างร่องอ้อยครับ เพราะใบอ้อยมันคุมหมดแล้วครับ ถ้าปลูกความห่าง แบบนี้และร่องอ้อยเสมอกันแบบนี้ครับรถสามารถเข้าได้ หนึ่งถึงสองครั้งครับ แล้วก็จะไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ มาดูครับความห่างของร่องอ้อยนะครับ จาก ต้นอ้อยฝั่งนี้ถึงต้นอ้อยฝั่งนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณกี่เมตรครับ นี่ครับอยู่ที่ประมาณเมตรสามสิบครับ นี่ครับ เมตรสามสิบพอดีครับ เป๊ะๆครับ ถ้าห่างแบบนี้จะ เข้าได้เยอะอยู่ครับ เข้าได้หลายรอบครับ เดี๋ยวผมจะพาไป เดินเลาะชมครับ จะมีหญ้าไหมครับ จะมีมันปนเล็กน้อยครับ เพราะก่อนใส่อ้อยจะใส่มัน ห้าหกเดือนก่อนครับ อ้อยก็ตัดขายเลยมันก็ตัดขายกับอ้อยเลยครับ เพราะใช้เครื่องตัดครับ ผมเพิ่งหัดทำ YouTube นะครับ ก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ มือใหม่หัดทำครับ เพิ่งทำได้ประมาณเดือนกว่าๆครับ สวยครับอ้อยครับหนาครับ หัวปลูกนี่หัวปลูกห้าสิบเซนครับ ลักษณะ อ้อยครับ เรียกว่าหัวปลูกห้าสิบว่ามันจะหางก็ถี่เหมือนเดิมครับ ระหว่างช่วง ต้นอ้อยนะครับ สวยงามครับหญ้าก็ไม่มีครับ ถ้าแบบนี้ก็โอเคครับ ถ้ารถเข้าได้ครับ หลายครั้ง และการปลูกนี้ต้องระหว่างร่องอ้อยต้องสม่ำเสมอนะครับ ไม่ใช่ หัว หัวร่องห่างเข้าไปในร่องอาจจะ ร่องแคบปลูกไม่เสมอนะครับรถจะเข้าไม่ได้นะครับ เข้าได้ก็เหยียบอ้อยทิ้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ